บรรยากาศที่เขื่อนห้วยทานะครับผม ตอนนี้น้ำก็โอ้โห ขึ้นเยอะแล้วครับผม ล้นสปีดเวย์ไปแล้วครับ เดี๋ยวให้ดูครับผมฝั่งนู้น เห็นไหมครับ นี่ พ่อใหญ่อย่าฟ้าวไปใส่ขี่รถไวแท้ โอ้ย นี่ นี่ครับผม บรรยากาศอยู่เขื่อนนะครับผม น้ำเต็มแล้วครับผม ย้อนอันนั้นมันเต็มหรือยังน้ำอยู่อยู่หนองสี่น่ะ บรรยากาศบ้าน นี่ครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู โอ้โห เห็นไหมครับ โอ้น้ำ พอดีผมอยู่ตรงนั้นไม่ได้ครับผมเพราะว่า แตนเยอะมากครับผม ตรงสะพานเมื่อกี้ <laughs> วันกะว่าจะไลฟ์สดตรงสะพาน น้ำขึ้นเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้โห แล้วเราจะลงไปดูทางทางลงนิดนึง เดี๋ยวให้ไอ้เงาะมันอยู่นี่ก่อน ว่าเขาเปิดน้ำแรงขนาดไหนแล้วใครจะกล้าลงไปปะเนี่ย <laughs> เนี่ย แล้วเรามาดูอยู่ว่า ทางลงตรงไหนเนาะพี่น้อง มันลำบากมากเลย <laughs> เดี๋ยวผมมาเดินลงมาดูทาง ทางลงไป แต่ผมเคยลงมาหลายปีแล้วล่ะ แต่ไม่รู้ว่าอยู่ช่วงไหน เพราะว่ามันมีอยู่แถวนี้แหละไม่แน่ใจ อืม น่าจะเป็นโอ้นี่ครับตรงนี้ตรงนี้ อันนี้มันทางลงนะครับ โอ้ยรกมากครับ ผมจะไม่กล้าลงไปแล้วนะ ทางมันรกเกินนะครับผม ไม่ลงไปดีกว่าครับ เพราะว่าทางมัน ไอ้เนาะไม่ปิดไฟอ่ะ เนาะ เนาะ ไอ้เนาะ โอ้ยไอ้นี่ เปิดไฟ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเลยครับสวัสดีครับผม ไอ้เนาะไม่ปิดไฟก่อนไอ้เนาะ ไอ้เนาะ ไม่ปิดไฟก่อนล่ะ ไฟรถอ่ะ โอ้ย ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะ ได้ สวัสดีครับผมสวัสดี ทุกท่านเลย ร้อนครับ เออตรงนี้หน้าตาเราหล่อขึ้นนะ <laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเลยครับผมสวัสดีครับ เงาแว่นมาหน่อย ปวดตามาก อืมตาเหมือนค้างคาวเลยนะ ยางดึกนะครับผม ก็กลับมาก็ ประมาณ <laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีสามล้านท่านนะครับผมที่อยู่กับเรานะครับ อันนี้พาพามาชมบรรยากาศอยู่เขื่อน ห้วยทานะครับผม ตอนนี้ก็ รู้สึกว่า อากาศเริ่มจะ จะจะหนาวจะเย็นแล้วครับผม
ปิดไงอ่ะ
นี่ข้างหลังผมจะเป็นเขื่อนนะครับผม อันนี้เขื่อนห้วยทานะครับผม บรรยากาศจะปันประมาณนี้ นี่ เห็นไหมครับ อันนี้ลิขสิทธิ์คืออะไรเนี่ย เห็นไหมครับ น้ำเต็มแล้วครับผม ตอนนี้น้ำล้นก็ระบายน้ำออก เพราะว่าวันก่อนๆที่มาก็ เอา แตนมันจะไหนอีกเนาะทำไมมันเยอะจังวะ แตนอะ เมื่อกี้ก็เกือบโดนไปตัวหนึ่งครับ เกือบเกือบ <laughs> ถ่ายคลิปไม่จบเลยครับ ต้องหนีแตนนะครับ เยอะมากครับ มันจะทำยังไงวะให้มันไม่มีแตนอะ แต่มันเยอะจริงๆเลย เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับผม โอ้มันเจ็ดนาทีแล้วเหรอ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านเลยครับผม สวัสดีครับ อันนี้ผมมายืนอยู่กลางถนน สันเขื่อนของ เขื่อนห้วยทานะครับผม หรือที่รู้จักกันในเขื่อน ห้วยทาเหมือนเดิมแหละ อ่างเก็บน้ำห้วยทา <laughs> นี่ครับ ดูดูดูครับ ดูดูดูครับ ข้างหลังก็จะประมาณนี้แหละครับ มีน้ำเยอะไม่มีใครลงน้ำเลยครับ ไม่มีใครหาปลาเลยช่วงนี้ เพราะว่าปลาแถวบ้านเราก็เยอะเหมือนกัน เราก็ไปลงมาหาเขื่อน แล้วข้าวมันจะสวยไหมอย่างข้าวเราหวานไหมไม่หวานอะ ฮะ เดี๋ยวอีกประมาณ สองนาทีนะครับผมก็จะลงสดแล้วครับ เอาครับ เอาแค่เนิบๆครับ ไม่ไม่คุยกันนาน <laughs> พามาดูบรรยากาศ อยู่เขื่อนห้วยทานะครับผม อ๋อ เหลืออีกหนึ่งนาทีนะครับผม แล้วผมจะกลับกล้องให้ดูอีกมุมหนึ่งนะครับผมว่า มันเป็นยังไงครับ นี่ครับ โอ้ สวัสดีครับผม ห้าล้านท่านนะครับผม นี่ครับผมบรรยากาศอยู่เขื่อนนะครับผม น้ำก็เยอะแล้วครับ อืม เยอะแล้วครับ เนาะ โอเคครับผม ก็ครบเวลาแล้วครับผม ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับผม ลาบ๊ายบายแล้วครับผม บ๊ายบายครับผม บ๊ายบายครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ